ปลัดคลังรับสรรพากรรายงานแนวทางเก็บภาษีคดีหุ้นชิน หนึ่งจุดเจ็ดหก หมื่นล้านวันนี้ ชี้อัยการสูงสุดมีอำนาจสืบทรัพย์แม้อยู่ต่างประเทศ นายละวันแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังกล่าวถึงกรณีศาลฎีกามีคำพิพากษากลับในคดีภาษีของนายทักษิณชินวัตรในฐานะโจทก์ซึ่งเกี่ยวข้องกับการที่กรมสรรพากรเรียกเก็บภาษีจากการขายหุ้นบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนจำนวน หนึ่งจุดเจ็ดหก หมื่นล้านบาทว่าวันนี้กรมสรรพากรจะมารายงานตนแต่อย่างไรก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนโดยให้อัยการสูงสุดมีการดำเนินการสืบทรัพย์และเข้าสู่การดำเนินการของกรมบังคับคดีแล้วมาที่การดำเนินการของกรมสรรพากรพร้อมยืนยันว่าที่ผ่านมากรมสรรพากรมีแนวปฏิบัติในการฟ้องคดีในเรื่องเหล่านี้เป็นจำนวนมากเมื่อวงเงินเยอะขนาดนี้จะต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาโดยเฉพาะหรือไม่รวมถึงกรอบระยะเวลาในการดำเนินการคุณละวันกล่าวว่าเรื่องนี้ตนต้องรอให้กรมสรรพากรมารายงานและเมื่อมีความชัดเจนก็จะมีการแถลงให้รับทราบทั้งนี้หากทรัพย์สินยังอยู่ในต่างประเทศจะดำเนินการสืบทรัพย์ได้หรือไม่คุณละวันกล่าวว่าอัยการสูงสุดสามารถสืบทรัพย์ได้ส่วนกรณีดังกล่าวจะเทียบเคียงกับการยึดทรัพย์ในโครงการจำนำข้าวได้หรือไม่คุณละวันกล่าวอีกว่ากรณีจำนำข้าวนั้นโจทก์ไม่ใช่กรมสรรพากรแต่รอบนี้โจทก์คือกรมสรรพากรซึ่งอาจจะเป็นคนละบริบทกันอนุทินคุยทรัมป์ไม่มีระงับเจรจาภาษีขณะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศชี้ยึดคำพูดสองผู้นำไม่ต้องรอหนังสือย้ำเดินหน้าเจรจาแยก Joint Declaration นายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าวถึงหนังสือการระงับเจรจาภาษีที่สหรัฐอเมริกาส่งมาถึงไทยว่าขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคุยกับนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐก็ไม่ได้มีการพูดคุยเรื่องนี้ซึ่งเราก็เดินหน้าของเราต่อไปส่วนหนังสือที่ส่งมาก่อนหน้านี้มีผลหรือไม่นายศรีหศักดิ์ระบุว่าฝ่ายไทยถือเรื่องความมั่นคงเป็นสำคัญซึ่งควรจะแยกเรื่องของการค้าออกจากกันพร้อมย้ำว่าไทยจะเดินหน้าแก้ไขปัญหาที่มีอยู่ร่วมกับกัมพูชาเมื่อถามว่าไม่ต้องรอหนังสือยืนยันอย่างเป็นทางการจากทางสหรัฐแต่ยึดคำเจรจาระหว่างผู้นำสองประเทศใช่หรือไม่นายศรีหศักดิ์ระบุว่าตรงนี้สำคัญที่สุดและผู้นำสองประเทศมีความเข้าใจตรงกันใช่หรือไม่นายศรีหศักดิ์กล่าวว่าตรงนี้ถือว่าเป็นความเข้าใจตรงกันพร้อมย้ำว่าเราก็ยังเดินหน้าของเราในการเจรจาการค้าควบคู่ Joint Declaration ซึ่งเป็นคนละส่วนกันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากล่าวถึงกระแสวิจารณ์ยูทูบเบอร์ไทยรายหนึ่งทำคลิปถอดเสื้อผ้าเต้นที่ประเทศญี่ปุ่นจะกระทบกับภาพลักษณ์นักท่องเที่ยวไทยที่เดินทางไปเที่ยวหรือไม่ว่า มันก็คงกระทบแต่ตนยังไม่เห็นคลิปดังกล่าวซึ่งเราไม่สามารถห้ามได้เพราะเป็นสิทธิ์ที่ผ่านมาเราก็พยายามรณรงค์โดยเฉพาะคนไทยที่อยู่ต่างประเทศหากไปทำอะไรที่ไม่ถูกวัฒนธรรมหรือกฎระเบียบของเขาเชื่อว่าจะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ขอให้นักท่องเที่ยวไทยที่จะเดินทางไปยังต่างประเทศให้ช่วยๆกันเพราะทุกการกระทำที่เป็นเชิงลบจะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศแต่ถ้าเป็นไปได้ตนก็อยากให้เที่ยวในประเทศมากกว่าส่วนจะต้องสื่อสารกับชาวต่างชาติเพื่อไม่ให้เกิดการเหมารวมนักท่องเที่ยวไทยหรือไม่นายอรรถกรกล่าวว่าเราก็พยายามสื่อสารมาโดยตลอดส่วนนายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าวถึงกรณีนี้ว่าการแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อเดินทางไปยังประเทศใดก็จะต้องปฏิบัติตามธรรมเนียมของประเทศนั้นๆและเป็นที่ทราบกันดีว่าสังคมญี่ปุ่นเป็นสังคมที่มีระเบียบจึงต้องควรระมัดระวังและการแสดงพฤติกรรมดังกล่าวส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของคนไทยและไม่อยากให้กระทบการเดินทางของนักท่องเที่ยวไทยส่วนที่มีการเรียกร้องผ่านสถานทูตให้ถอนพาสปอร์ตของอินฟลูรายดังกล่าวเป็นการถาวรนั้นนายศรีหศักดิ์กล่าวว่าเข้าใจว่าทางการญี่ปุ่นจะมีการดำเนินการตามกฎหมาย